อายุที่อายุครบรอบเท่าปีที่เท่าไหร่แล้วเต
ยี่สิบแปดครับผม
ไปยี่สิบยี่สิบแปดสำหรับเราไป
แต่หนึ่งยี่แต่หนึ่งยี่สิบเก้าตอนเนี้ย
อ่า
<laughs> อ่า
ยี่สิบแปดปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับความรู้สึก ฮะสามสอง
ไม่จริง
สามสองเหรอ
ผมสามสิบสองแล้วครับทุกคน
ช็อต feel
เราแกงไงเราแกงเรายังเด็กยังเด็ก
ใช่ใช่ก็ก็แต่ว่าไม่เป็นไรครับเอ่อ อายุเท่าไหร่ผมว่าไม่สำคัญนะคือเนอะ
อ่า
สำคัญที่
สำคัญที่
ไม่สำคัญที่อะไรเลย <laughs> ก็ก็ผมเขาเรียกอะไรถ้าเรามีความสุขกับในช่วงอายุนั้นผมว่าอายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญครับ
อืม
แล้วอย่างวันนี้ได้มีโอกาสทำบุญหรือทำอะไรบ้างไหมวันวันนี้วันเกิด
อ่าใช่ครับวันนี้ไปเจอแบบเอ่อปกติผมจะอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เจอคุณแม่วันนี้ไปเจอคุณแม่มาใช่
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วก็ก่อนมา
ทำไมทำไมไม่ค่อยได้เจอคุณแม่
อะไรนะครับ
ทำไมไม่ค่อยได้เจอคุณแม่
อยู่อยู่คนละบ้านกันอะไรเงี้ยใช่ก็วันนี้ก็ได้ไปเจอคุณแม่มาก็เติมพลังใจหน่อยเพราะปกติไม่ค่อยได้เจอเลยอะไรเงี้ยแม่คิดถึงอะไรเงี้ยก็วันนี้วันนี้มีงาน
เออ อ่า อ่าแล้ว
เอซิก ตอนเย็นตอนช่วงเช้าก็เลยไปหาคุณแม่มาครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างคุณแม่ให้พรยังไงบ้าง
อวยพรอะไรไหมครับแม่อวยพรไหมอวยพรเรา
อวยพรเขาก็ก็แต่อย่างเอ่ออย่างแรกเลยเขาก็อยากให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียสุขภาพแข็งแรงเพราะเขาโทรมาทีไรเราก็ทำงานอยู่เขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แล้วอย่างงานวันเกิดเนี่ยให้ของขวัญคุณแม่ไหมวันเกิดเราให้ของขวัญคุณแม่ไง
ไม่ อ๋อ
อะไรนะครับ
วันเกิดเราให้ของขวัญคุณแม่ไหม
วันเกิดเราให้ของขวัญคุณแม่ไหม
ต้องเป็นแม่ไม่ใช่เหรอครับที่ให้ผม
อ๋อ
อ๋ออ๋อเหรอ
อ๋อนี่ชงนี่ชง
เออได้ชงได้ชง
อ๋อ
แม่ อ๋อ
เออ
ดูเรียคนเอง
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบอยากชวนแม่ออกกำลังกายเพราะแม่เป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายเดี๋ยวจะมาคับแม่ออกกำลังกายแล้วก็วิ่งเรื่องเท้า
อ่า
เอซิก ครับ
เออ
อย่างอย่างแม่เขามีแบบเตือนเราหรือแบบเป็นห่วงเรายังไงบ้างแบบในวันครบรอบ
ไม่เออ
นี่แหละครับก็เรื่องแบบเออเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยแล้วก็เครียดชอบแบบชอบเครียดเยอะอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออให้แบบไม่ไม่ต้องเครียดมากอะไรอย่างงี้
ครับอย่างวันเกิดเราตั้งเป้ายังไงบ้างกับชีวิตเราหลังจากเนี้ยเราคิดว่าแบบ
ก็ไม่
ตั้งเป้าหมายยังไงบ้าง
เอ่อตั้งเป้าไงผมว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะบางที ทำงานในวงการเนี้ยผมว่ามันต้องแบบเรามีทั้งวิ่ง วิ่งมาเราก็ต้องหยุดเดินบ้างเนอะหมายถึงว่าไม่ได้แบบหยุดไปเลยแต่ว่าถึงว่าเราแบบ บางทีเราวิ่งไปตลอดมันก็เหนื่อยอะบางทีเหนื่อยเกินแล้วเราสามเราก็ไม่สามารถวิ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหยุดเดินบ้างนั่งบ้างอะไรเงี้ยให้แบบชื่นชมความแบบสนุกสนานรอบตัวบ้างอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันมีสุนทรีในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นอะไรก็ก็จะดีครับสำหรับ
อ่าแล้วเราจะมีของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองไหมคิดว่า
อ่าเดี๋ยวดูดูอยู่ครับผม
ดูอยู่คือมีเลงไว้
ครับผม
เอออยากได้เป็นอะไรสำหรับปีนี้
เป็น เป็นไม่ไม่ได้ใหญ่มากครับเป็นเป็นที่ที่ดินครับ
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่นก็คือ ยังไม่มีครับแต่ว่าจริงๆอะผมอะก็ที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วอยากได้บ้านแต่ว่ายังยังหาที่แบบที่ลงตัวไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
อันไหน
อัน
แต่แต่เหน่งมีของขวัญเซอร์ไพรส์นะ
ใช่ก็เป็นที่ดินเนี่ยแหละครับ
ได้ อ่า
<laughs> เอาเข้ามาสิเข้ามา
ที่ดินน่ะเหรอ
อืมเออ
เอาโฉนดกูไปเลย
ไม่เคยคุยกันว่าแบบเหมือนแบบที่ที่เราเราอยู่บ้านใกล้กันใช่ไหม
อ่า
เคยคิดว่าเอ้ยถ้ามีซื้อแปลงแปลงใหญ่แล้วหารแบ่งครึ่งกันเลย
เอาคนละครึ่ง
อืม
อย่างเพื่อนเราในวัยสามสองปีนี้เป็นไงบ้างในสายตาเรา
ไม่ผมเคารพเขามาตลอดนะ
นี่
โอ้โห
ไม่จะให้ออกจากตรงนี้มาจะได้พูดได้ลื่นๆเพราะว่านึกออกว่าเวลาอยู่ด้วยเขาจะเขาจะเขิน
เออ
เคารพในแง่
เออ
ไม่คือ
เอาพูดออกมา
อ่ะพูดออกมา
ไม่ก็คือยินดีกับทุกความสำเร็จของเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยขึ้นมา
เออ อ่า
เออ
<laughs> ก็ยินดีกับทุกความสำเร็จของเขาอะไรเงี้ยก็เห็นแบบเขามีพัฒนาการเรื่อยๆทุกปีเราก็ติดตามเขาอยู่เป็นแฟนเป็นแฟนคลับตั้งแต่วันแรกนี
เอา
มีพนักงานเรื่อยๆเหมือน
่
feel แบบดูเด็กหัดเดินอะ
เราเป็นด้อมชาวบ้านเหรอติดตามเขาเรื่อย
เออ
ใช่ใช่ก็แบบว่าตั้งแต่แบบคือพี่เตก็ดูแลเหน่งมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเลยอะไรเงี้ยพี่เตก็เป็นเหมือนเป็นพี่
อ่า
ตั้งแต่ตั้งไข่อะ
เลี้ยงกัน ทั้งใช่ใช่ตั้งแต่จนตอนนี้อะไรอ่ะ
เออ
<laughs> อ่าก็ก็ก็แบบเออก็คอยยินดีกับเขา
เช็ดบ้างไหม
อ่า
โอ้โหเช็ดขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
ๆมันจะได้
อ่า
แม่ก็ยินดีกับเขาเสมออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาเสมอแบบเวลาแบบ
moment นั้นน่าซับให้
คิดถึงอะไรก็โทรหาว่าแบบเออพี่อยู่ไหนอยู่ไหนกินข้าวอะไรเงี้ยแต่พี่เตเขาก็ไม่ค่อยว่างไง
อ่าเขาชอบปรึกษาเราเรื่องอะไร
เออ
ปกติเราคุยกันเลย
ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องแบบ ไร้สาระนะ <laughs> ผมคิดว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบ บุคคลที่สามารถคุยเรื่องไร้สาระเขาได้แบบ
ใช่
อ่า
บางทีแบบไปกินข้าวด้วยกันมาใช่ไหมครับกลับมาถึงหน้าบ้านเหน่งมาส่งหน้าบ้านเนี้ย
อ่า
นั่งอยู่แบบนั่งอยู่ในรถเหน่งอะ
อ่า
รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะนั่งคุยเรื่องโอ้โหเปิดคลิประเบิดปรมาณูดูสารคดีดูเรื่องสัตว์ป่าดูเรื่อง
เออเออ
อะไรนะ
เออมันอยู่ดีๆอยาก
เยอะมากแบบวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรไม่รู้ชอบเรื่องเครื่องบินรบอะไรเงี้ยนั่งเปิดดูอะไรนะ
อ่า
เรื่องชอบดูเครื่องบินรบกันแล้วก็เรือรบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ ดูการ์ตูนมั่งก็คุยเรื่องการ์ตูน
อะไรการ์ตูน
เออเออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
การ์ตูนที่คนอื่นเขาไม่ค่อยดูกันอะไรเงี้ย
หรือว่าแบบซื้อของอะไรที่แบบว่าเออ
ไร้สาระเออเออเออ
โมเดลซื้อโมเดลอะไรเงี้ย
เคยเคยมีโอกาสเดินเตะเลือดสาดบ้านเขาบ้างยัง
เด็กเลือดสัตว์
แบบเอออุบัติเหตุบ้านเอ้ยบ้านเออบ้านเขาแบบเคย
บ้านเขาบ้านเขาไม่ธรรมดาไง
บ้าน
มี
บ้าน
ผมเหรอไม่นะบ้าน
บ้านนิ
เออ
นิวนะ
วบ้านนิ
บ้านนิวนี่หว่าเออ
บ้านนิว
วมึงมีความ
โทษโทษโทษ
เออ
ยังนะผมยัง
เออยัง
แล้วจริงๆเหน่งเป็นห่วงอะไรเขาไหมด้วย
เออเป็นห่วง
เออ
ความที่อายุสามสิบสองแล้วเราห่วงอะไรพี่เขาบ้างไหม
จริงๆผมเป็นห่วงเรื่องแบบ ความเครียดนะการทำงานหรือว่าแบบการที่ต้องแบกรับอะไรบางอย่างมีแบบมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามามากมายอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงว่าแบบเอออยากให้แบบ อยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็แบบอยากให้สภาพจิตใจแบบดีๆแล้วก็แบบ happy ทุกวันอะไรเงี้ยเออ
ไม่แล้วเราปลอบประโลมพี่เรายังไง
เออตอนถ้าสภาพจิตใจเขาไม่ดีอ่ะ
อ้าว สนใจกูแยกกันเลยเหรอ
คือคือเอา <laughs> ไม่ใช่แบบคือคือทุกคนอ่ะทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่เตเป็นคนสนุกสนานแล้วก็แบบว่า
ต้องกด
อืม
แบบ entertain ทุกคนอะไรเงี้ย
เออแต่แต่เหน่งเขาจะแบบเห็นในมุมที่แบบผมแบบเหนื่อยๆบ่อย
เครียดเหรอ
เออบางทีแบบว่าโทรมาโอ้ไม่ไหวเลยว่ะอะไรเงี้ยเออมันก็จะเราก็จะแบบอ่าก็ก็แบบวันๆก็เรามีเรามีอะไรนะเรามีเรียกว่าความสัมพันธ์แบบการส่งรีวอ่ะนึกออกไหม
อะไรเงี้ยเราจะมี เออบางบางทีแบบเหมือนไม่รู้จะหมายถึงว่าบางทีเขาเรียกว่าไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยเราจะคอยส่งส่งรีวให้กันแบบรีวแบบ
เออ
เออ
เรื่องเนินๆที่เราชอบคุยกันเรื่องสัตว์โลกอะไรเงี้ยแบบ
ใช่
เออ
ก็จะส่งรีวไปส่งมาไม่ต้องตอบแต่รู้ว่าหัวเราะอยู่ก็เอออะไรเงี้ย
อ่าอะไรอย่างนั้นก็แบบส่งเรื่องตลกๆอะไรเงี้ย
ใช่
เขาเป็นคนเครียดบ่อยเหรอเนี่ย
ไม่ผมอ่ะผมผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ตอนที่แบบเขาไปทำงานเขาคงไม่เครียดอะไรบ่อยขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าก็อยากจะแบบให้เขาตลกบ้างอะไรเงี้ยวันวันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆคือ
เพราะว่า
ยังไม่พอ
คลิปสัตว์ จริงๆคลิปสัตว์โลกมันช่วยได้เหรอ
ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้
ก็อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นสัตว์แบบเอออาจจะ เออเขาเรียกอะไร
เออ
มีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรเดี๋ยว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 
ความสัมพันธ์อะไรนะ
ไม่ไม่ก็คือหมาหมาแล้วก็แบบเลียลูกไง
สัตว์ละกะ
อ๋อ
อ่ามาทำน่ารักเออ
อ่าแบบเลี้ยงลูก เนี่ย เราเราคิดเราจิตใจเราคิดอะไรกันอยู่
สัตว์โลกน่ารักอ่ะ
ลงน่ารัก
ไม่แบบจระเข้แบบ
เออ
กระโดดขึ้นมางับเหยื่ออะไรเงี้ยเออ
เออก็ อะไรเงี้ยเออ
เออโทษที
อันนี้คือความสัมพันธ์กัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น
ความสัมพันธ์แบบ
ก็เดี๋ยวเรามี plan ไปเที่ยวกันใช่ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเดียพักจากงานแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบเออเขาเรียกว่าไปแบบ
อ่า
เอาเรื่องดีๆเข้าเข้าชีวิตให้เต็มปอดแล้วกลับมาทำงานใหม่อะไรเงี้ย
ต่างประเทศ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เออ
ตั้งใจไปที่ไหนกันอ่ะ
เออยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นประเทศที่มีทุ่งหญ้าโซน่าอะไรเงี้ย
อันนั้นเรียกบอกแล้ว
เอาบอกแล้วเหรอ
ไม่บอกแล้ว
ก็จะไปดูไป
โอเค
อ๋อไปส่องสัตว์
ไปดูสัตว์ดูสัตว์
ใช่ใช่ยังยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะไปดู
อ๋อหลังจากดูความสัมพันธ์ของสัตว์แล้ว
เออเออ
ใช่
เรา
ไปดู
ก็
ไปพื้นที่จริง
ที่จริงเลยดีกว่า
ใช่
หรือหรือเน่งจะไปเล็ง
ยังบอกไม่ได้ว่าไปที่ไหนแต่ว่าจะไปดู Big Five ครับ
เออหรือว่า เน่งจะไปเล็งหาคนไข้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็เผื่อจะเอากลับมาตัวหนึ่งอะไรอ่ะ ไม่เผื่อไปดูลาดราวไงตรงนั้นก็แบบเฮ้ยถ้าสัตว์ป่วยพอดีเราอ่ะเราพร้อมไอ้อ่ะ
อ่า กูรอบนรถนะ
อ่ะ เรียบร้อยไหมโอเคเนาะ
มีอะไรอีกไหม
โอเคเรียบร้อยครับเอาเถอะ
เอาจบนี้เลยเหรอ
อ้าว
พอแล้วพอแล้ว
จบ
ได้ดีครับดีครับ
จบแบบอ้วนๆจบแบบปรึกษากัน
ไม่ จบแบบแห้งๆเนี่ยนะ
เจอแบบละครที่คนแบบดูแบบอ้าวจบแล้วเหรอรอตอนนั้น
เออจะไปแห้งนี่แหละ ไม่ใช่ก็พอแล้วเหนื่อย
อ่า
ความสัมพันธ์แบบ geographic
ได้ได้ความ
แต่คือเตก็ติดตามละครเขาใช่ไหมเขาผมยาวสวยนะ
ใช่โอ้
เออโหอะไรอ่ะโห
เอาโหนี่คือดู
ล่ะดูไหม
ไม่
ลุกจอมยุทธเขาเป็นไงบ้าง
อ่ะ เขาขี่เต่าอ่า
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นมัน คนเล่นอย่างนั้นเลย
อันนั้นอะมีมอันนั้นมันมีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอนี่ไม่ของจริงเหรอ
ดูจริงไหม
เอาพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
อันนั้นไม่ใช่ของจริงเหรอ
จริงกำลังภายในบ้าเลยขี่เต่า
เอา
มันไม่มันไม่มีในละคร
กูก็สงสัยอย่างนั้นเหมือนกันแหละแล้วตอนแรกเอาไม่ใช่ของจริงเหรอ
มันไม่ใช่ดา
ไม่ใช่เขาไปทำเล่น
เอา
อ๋อ
แฟนคลับทำเล่น
รู้ยังว่าเพื่อนรู้เพื่อนหวังดีว่าเพื่อนดูรู้แล้วใช่ไหมว่าเพื่อนดู
มันไม่ใช่ดราก้อนบอล
อันนั้นมันขี่อันนี้มันขี่เมฆ
พี่ผู้เต่าเต่า
อ่ะ เอาใหม่เหน่งถืออะไร
ลูกแก้วไง
ลูกแก้วก็ใช่ลูกแก้วเก็บให้ครบเจ็ดลูก
พัดพัดพัด
เออ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอล
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูทีเดียวจบไง
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเออ
feel แบบ Game of Thrones เงี้ยเราก็รอดูทีเดียวรวดเดียวจบเลยไง
เออ
ใช่เพราะนี่ก็
อ๋อ
ได้ได้
เหมือน season เขาเยอะเหมือนกัน
ได้
ได้ได้เดี๋ยวรอติดตามดู
ได้ได้ ได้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 ครับ
เออ โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ก็อย่างภาษาจีนเขาว่าได้นะ
ภาษาจีนได้ไหมภาษาจีนได้ไหม
ไม่ได้
มังมังสีโสอะไรไม่มีเลย
มังสีโส
อะไรวะ
สามคน
สอง